สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายวราวุธศิลปอาชาบอกหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชร่วมกับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบกปปปเข้าจับกุมนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรียกรับผลประโยชน์ว่าตนเพิ่งทราบข่าวระหว่างนั่งอยู่ในห้องประชุมครม.แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดคงต้องให้ปลัดกระทรวงรายงานเข้ามา ตอนนี้ทราบเพียงแต่ที่สื่อรายงานแต่เรื่องนี้ระเบียบการปฏิบัติราชการรวมถึงกฎหมายปปช.ว่าอย่างไรให้ดำเนินการตามนั้น ทั้งนี้เคยทราบข่าวการดำเนินการของอธิบดีคนดังกล่าวมาก่อนหรือไม่นายวราวุธบอกว่าเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้าก็ตกใจพอสมควรเมื่อเป็นการดำเนินการตามกฎหมายจึงต้องว่าไปตามตัวบทกฎหมายให้กฎหมายเป็นตัวตัดสิน ส่วนจะมีเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเข้ามาด้วยจะดำเนินการอย่างไรนายวราวุธบอกว่าตั้งแต่ตนเข้ามารับตำแหน่งนโยบายที่ตนย้ำกับผู้บริหารกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งขอให้ดำเนินการโดยสุจริตแต่พอเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นมาจึงได้ให้ปลัดกระทรวง ย้ำกับข้าราชการอีกครั้งเรื่องความโปร่งใสและไม่ให้มีการซื้อขายตำแหน่ง ส่วนจำเป็นต้องรื้อหรือไม่นายวราวุธบอกว่าอันนี้ตนตอบไม่ได้ไม่รู้ว่ารายละเอียดระเบียบการดำเนินการของราชการเป็นอย่างไร ส่วนจะพิจารณาเปลี่ยนตัวอธิบดีเลยหรือไม่นายวราวุธบอกว่าถ้าจำไม่ผิดต้องให้รองปลัดกระทรวงหรือรองอธิบดีเป็นผู้รักษาการส่วนรายละเอียดภายในคงต้องหารือปลัดกระทรวงว่าจะดำเนินการขั้นตอนอย่างไรต่อไป ส่วนทางทสจะขอข้อมูลจากปปช.เพื่อมาสังคายนาการเรียกรับผลประโยชน์ในกระทรวงหรือไม่นายวราวุธบอกว่าขอทราบรายละเอียดก่อนดีกว่าว่ารายละเอียดจริงๆเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้ตนทราบพอๆกับสื่อมวลชน ส่วนการที่ปปช.ไปควบคุมตัวอธิบดีถึงห้องประชุมถือว่าแรงไปหรือไม่นายวราวุธบอกว่าไม่ต่างกับกรณีอื่นๆที่ปปช.และกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ดำเนินการแต่เมื่อเกิดกับคนในกระทรวงก็ตกใจพอสมควรส่วนการจับกุมครั้งนี้พร้อมพยานหลักฐานในมือแสดงถึงความโจ่งแจ้งของการซื้อขายตำแหน่งนายวราวุธบอกว่าการโยกย้ายตั้งแต่เบื้องต้นเป็นการดำเนินการภายใต้อำนาจของอธิบดีเพราะตั้งแต่ตนเข้ามาทำงานในระดับกรมหรือกระทรวงก็ดำเนินการผ่านปลัดกระทรวงตามสายการบังคับบัญชาเรื่องภายในกรมอยู่ในอำนาจอธิบดีส่วนเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องการเมืองภายในหรือไม่นายวราวุธบอกว่าขอให้ว่าตามเนื้อผ้า